Metal Slug Awakening เพิ่งมีอัปเดตใหม่แบบเบิ่มๆ มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย อย่างแรกเลยก็คือฮีโร่ใหม่คุซานางิเคียว เป็นตัวละครต่อสู้ระยะประชิดรวมถึงเพิ่มโบนัส damage Ignite ไปดู skill คร่าวๆกันเลยดีกว่า skill ก็จะเป็นลูกเตะ 75 ชิกิไกสามารถกดใช้ได้ 2 ครั้งคือพุ่งไปเตะแล้วก็มีต่อย ถ้าไม้ตายก็คือรวมไฟของคุซานางิโจมตีศัตรูด้านหน้า พอใช้ครบ 3 ครั้งปุ๊บมันจะมีเสาไฟออกไปข้างหน้า สร้าง damage มหาศาลและลอย พูดกันดูคลิปแล้วอาจจะเห็นภาพแต่ไม่ชัดพอ ถ้างั้นเราไปทดลองเล่นกันเลยดีกว่า คุซานางิเขียว เนื่องจากตัวละครเน้นเรื่องการต่อสู้ระยะประชิดรวมถึง Ignite Damage เนาะปืนที่แนะนำเนี่ย อย่างแรกสุดก็จะเป็นปืน shotgun ที่เป็นปืนยิงระยะใกล้แล้วก็เป็นปืนไฟด้วย ถ้าไม่มี shotgun ก็จะใช้เป็นปืนไฟแทนก็พอได้อยู่ครับใช้ skill กันเลยมันก็จะพุ่งไปเตะแบบนี้ปึ๊บเตะไม่โดนขออีกทีถ้าไม่ตายสิ นี่หลอดที่อยู่ด้านล่างของตัวละครก็คือค่าความโกรธนั่นเอง ค่า rage พอครบ 3 ครั้งปุ๊บมันก็จะปล่อยเสาไฟ แต่ในโหมดทดสอบนี้ฉันว่าน่าจะเก็บไม่ถึงนะ ใช้ก่อนเลย เตะ เตะ ต่อย เตะ กดได้ 3 ที ถ้าไม่โดนล่ะ ได้ 3 ทีไหมเตะ ต่อย เตะ ก็ 3 ทีเหมือนเดิม ไม่โดนก็ 3 ที แล้วก็ไม่กดได้อีกทีนึง เสาไฟ เรียบร้อยหมด มันทีเดียวตายไงเราเลยไม่ได้เห็นความอลังการของมัน ไม่งั้นอ่ะมันจะยกศัตรูให้ลอยขึ้นด้วย ไม่เอาแล้วท้าสู้อีกล้มเหลวไม่เอาแล้ว ให้ดู skill เฉยๆต้องกดครบ 3 ครั้ง แล้วมันจะสามารถกดซ้ำได้อีกทีนึงเป็น skill เสาไฟนั่นเอง ถ้าถามว่าตัวละครตัวนี้ราคาแพงไหมสำหรับเคียวคุซานางิบอกเลยว่าแจกฟรี ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกแจกฟรี วิธีการรับตัวละครนี้คือยังไง เราเข้าไปที่แข่งขันต่อสู้ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้รูปจดหมายเคียวคุซานางิเข้าร่วม เราก็มาทำภารกิจพวกนี้ครับ login สะสม ช่วงกิจกรรมใช้พลังสะสมรวมพลังท้าสู้ ขุดสำเร็จนู่นนี่นั่น ก็จะได้เศษของฮีโร่เคียวคุซานางิไป ทั้งหมดในกิจกรรมนี้จะได้ทั้งหมด 65 เศษ ซึ่ง 50 เศษเนี่ยก็ปลดล็อกตัวละครได้แล้ว เศษที่เหลือก็เอามาอัพดาวตัวละครตัวนี้ได้ 2 อัปเดตการผจญภัยใหม่ เมืองโบราณใต้มหาสมุทรในโหมดผจญภัยอันใหม่นี้จะเป็นการใช้โหมดยุติธรรมนี่แบบนี้ที่เขียนไว้ในผจญภัยโลก status ต่อสู้เป็นค่าคงที่ไม่เกี่ยวกับ BP บุคคลนั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นต่านแค่ไหน หรือจะเติมน้อยนิดแค่ไหนก็ตาม damage ที่ยิงออกมาจะใช้คำว่าเท่ากันแหมใกล้เคียงกัน การโดนศัตรูโจมตีก็จะรับ damage ใกล้เคียงกันที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าอะไรระดับของปืนเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มพลังโจมตีอีกนิดนึง แต่ว่ามันจะไม่ได้เพิ่มแบบตามค่า attack ของตัวละครหรือ defense ของตัวละครแบบนับพลังอะโหมดยุติธรรมมันจะแบบลดทอนลงมาเยอะมากให้ใกล้เคียงกันมากๆ เพราะฉะนั้นในโหมดนี้ก็จะมีความท้าทายในการผ่านด่านเพิ่มขึ้นนั่นเองสำหรับคนที่ทำพลังมาเยอะ เงื่อนไขที่ผู้เล่นจะเปิดเข้ามาใน story mode นี้ได้นั้น จะต้องผ่านโหมดธรรมดาให้ถึงด่าน 14-4 ซะก่อน พอผ่าน 14-4 ปุ๊บ เราก็จะมาเจอกับผจญภัยโลกในโหมดนี้นั่นเองที่เป็นการผจญภัยใต้มหาสมุทรเดี๋ยวเราไป test กันหน่อยดีกว่าว่าในโหมดนี้เราเจออะไรกันบ้าง เพราะในตัวด่านเนี่ยมันจะมีพวกระบบใหม่ๆ เข้ามามี monster ใหม่ๆ มีลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาเนาะเดี๋ยวไปดูสิมาเริ่มด้วยคุซังอีเคียวแล้วถีบ นี่ อ้าวแต่ว่ากดได้2ที มันกดที3ไม่ได้เดินเข้าไปต่อยต่อย <laughs> เอาปืนกลดีกว่ายิงไม่แรงแต่รัว ไป ไปครับไปครับ ยิงกำแพงครับนี่มาแล้วลูกเล่นของเรา สลิงใช้ตะขอเกี่ยวไปแล้ว ใช้ตะขอเกี่ยวนี่เป็นไงเพิ่มความท้าทายเพิ่มลูกเล่นไหนหมดนะฮะ step อะฮะลูกเตะไปนี่พุ่งพุ่งพุ่งสิอ้าว เจอบอสลอร่ามาฉันเก็บชาร์จมาเต็มข้อเลยเต็มข้อถีบใช้ท่าไม้ตายเสาไฟมาแล้วเอาเสาไฟไปกิน ลดแค่นี้เหรอ นั่นแหละอย่างว่าแหละมันปรับพลังอะเราเรียกรถถังมาช่วยดีกว่า เกโดน คนหรือจะสู้รถนะฮะ ไม่มีทางหรอก นี่ไงปิดฉาก ต่อย เรียกได้ว่าเพิ่มความยากให้กับคนที่ทำพลังมาสูงแต่ก็ทำให้คนที่พลังน้อยเนี่ยสามารถผ่านด่านผจญภัยได้ง่ายขึ้นก็เป็นการเพิ่มความท้าทายเนาะแล้วก็ปรับสมดุลให้เกมมันสนุกขึ้นว่างั้นเถอะ 3. อัปเดตยานพาหนะใหม่ Iron Fin เรือดำน้ำของเรานั่นเองซึ่งจะไม่มีนะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดู skill คร่าวๆแล้วกันคือตัว skill เนี่ยจะเป็นการพ่นน้ำแล้วก็ผลักศัตรูออกไปอย่างนี้พ่นน้ำแล้วเข็นเข็นครับเข็น Tidal Surge ปล่อยคลื่นก็เข็นเข็นเข็นไม่พักเลยปกติแล้วพวกพาหนะเนี่ยจะใช้ในหมวดของการสู้คนเนาะการ PVP ไม่ว่าจะเป็นการดวลเดือด1ต่อ1หรือ arena สูงสุดที่เป็นอัตโนมัติในโหมดอัตโนมัติเนี่ยจะให้ความสามารถพิเศษคือฮีโร่บริเวณเดียวกันจะรับ damage ลดลง 10% ต่อเนื่อง 10 วินาทีก็น่าจะเป็น 10 วินาทีแรกส่วนตัวใช่ว่าก็คือถ้ามีแค่นี้มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่ามันผลักได้ไงคือตัวที่ตีใกล้มันเข้ามาใกล้เราใช่ปะก็เอาน้ำมาผลักมันออกไปมันก็จะไประยะไกลก็โดยรวมแล้วก็น่าจะใช้ได้ดีในโหมด arena สูงสุดทีนี้ถ้าเป็นโหมดดวลเดือดล่ะโหมดดวลเดือดเท่าที่ดูใช่ว่า skill เนี่ยมันยัง damage เบาเกินไปแต่ว่าถ้าจังหวะที่เราต้อง last boss เพื่อเก็บแต้มถ้าเราผลักศัตรูให้ตกลงมาข้างล่างได้เราก็จะ last boss ได้แต่ยังไม่ได้ลองนะเพราะจะไม่มีนะก็เลยยังไม่ได้ลองครับอันนี้คือประเมินคร่าวๆก็น่าจะเป็นพาหนะที่น่าสนใจอีกอันหนึ่ง 4. รวมพลังท้าสู้ห้วงลุย dungeon ใต้น้ำ นี่ไปดูกันเลยสร้างทีมแล้วกันเราโหดอยู่แล้วอุ้ยพลังห้วงมาเยอะไปด้วยได้ไหมโจมตีฟองคำสาปบนศัตรูคุณสามารถสร้าง damage เต็มจำนวนโอ้มาดูลูกเล่นของรวมพลังท้าสู้ห้วงใน dungeon ใต้น้ำบ้างดีกว่าของแท้ของแท้แล้วอันนี้ยิงยิงรัวรัวโหดเกินไม่ไหว เดินหน้าค้างเจอบอสอย่างไวคือด่านแรกนะเพื่อนจะมาไม่ถึงเลยแรงมากโอ้ยอะไรอ่ะ ขอลองสิ อะไรวะน่ะ ปล่อยปลาหมึกเหรอ อะไรวะน่ะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้มีให้กดก็กดเฮ้ยอย่างนี้จบไวเนี่ยไม่น่าใช่น่าจะมีหลาย phase พอมาเจอบอสไวบอสน่าจะหลาย phase พอสมควรน้องหมึกโอเคต้องไปยิงเกาะถึกจังอะเกาะยังถึกเพื่อนฝั่งนี้เพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อนยืนฝั่งนู้นเกาะมันอยู่ฝั่งนี้โอเคโอเคยิงคนเดียวก็ได้ คนที่หลุดนายเป็นฮิวหรือเปล่าไม่ใช่ คนที่เป็นฮิวไม่ได้หลุดแต่ไม่ฮิลไม่เป็นไรเราสามารถผ่านไปได้ด้วยพลังของปืน Gatling ของเราเอง ด่านแรกยังไม่ค่อยเห็นลูกเล่นอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าไปด่านหลังๆน่าจะมีลูกเล่นคล้ายๆกับตอนที่เราไปผจญภัยใต้น้ำที่ต้องมีดึงสลิงมีกับดงกับดักอะไรเพิ่มขึ้นประมาณนั้นเมื่อมีโหมดรวมพลังท้าสู้ห้วงอันใหม่ก็เลยมีการอัปเกรดอันใหม่เช่นเดียวกันอัปเดตอย่างที่5นั่นก็คือหัวใจเรียกคลื่นนั่นเองหัวใจเรียกคลื่นคืออะไรมันก็คือระบบการอัปเกรดครับที่จะทำให้เราได้ค่าห้วง รวมไปถึงพวก status ต่างๆด้วยพวกการโจมตีป้องกันทั้งหลายที่จะช่วยเพิ่มความเก่งของตัวละครในโหมดรวมพลังท้าสู้นั่นเองซึ่งอาจจะไม่ขอลงลึกในส่วนของตัวนี้เนาะก็การอัปเกรดในส่วนนี้เรียกคลื่นชีพจรเนี่ยนะที่มันเขียนไว้ก็จะมีใบชำนาญการพิเศษคือถ้าเรามีอาวุธเราก็จะปลดล็อกอันพวกนี้ได้อันที่เป็นห้อยๆสีทองด้านข้างเนาะอันนี้มันจะไม่ได้เพิ่มความสามารถพิเศษอะไรมากมายจะเป็นแบบว่าเลือดโจมตีค่าห่วงที่ไปเพิ่มแบบความถึกแล้วก็โจมตีตัวละครแต่ว่าถ้าเป็นพวกอันย่อยๆพวกเนี้ยนี่มันจะแบบเพิ่ม damage ฟองสาบเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อะไรเงี้ยรวมไปถึงอันตรงกลางแบบนี้ เนี่ยอย่างอันแรกแต้มรอบๆสามารถอัปเกรดพลังทานน้ำใสได้ อันที่1ถึง6อาจจะไม่เท่าไหร่พอมาถึงตรงนี้อันนี้คืออันที่6เนาะพอเราปลดล็อกปุ๊บเราจะต้องเลือกสายครับระหว่างสายน้ำร้อนหรือสายน้ำเย็น มันก็จะมีเนี่ยเลือกอาวุธต่อไปนี้เพื่อเปิดใช้รวมไปถึงความสามารถพิเศษที่เราก็ลองอ่านดูได้ว่ามันช่วยอะไรใช้อะไรเนี่ยระเบิดตู้เย็นอันนี้คือน้ำเย็นน้ำร้อนเนี่ยอะไรน้ำร้อนคือสร้างไฟ damage ต่อเนื่องก็สามารถมาอ่านรีวิว skill ก่อนได้ก่อนที่จะเลือกอัพระหว่างสายน้ำร้อนหรือว่าสายน้ำเย็น ประมาณนั้นตรงนี้ขออนุญาตไม่ลงลึกแล้วกันครับ 6 อัปเดตปืนใหม่ปืนเลเซอร์สถานะ freeze จริงๆแล้วมันก็คือปืนกระบอกเดียวแต่ว่าแบ่งเป็น 4 ระดับเริ่มจากอันแรกเลย Berserker Laser Gun อันที่ 2 Hunter Heritage อันที่ 3 Sunwheel Scale และอันที่ 4 Cold Nebula ซึ่ง Cold Nebula จะไปใช้คำว่าปืนทองไม่ได้อะมันเกินกว่านั้นไปแล้วอะปืนคริสตัลแล้วกันเพราะมันดูแบบสีมันจะแบบ ออกเป็นคริสตัลคริสตัลหน่อยอ่ะเริ่มจากปืนแรกก็มันจะยิงออกมาเหมือนกันนะดูไม่ได้แต่ดูอันที่2แล้วกันนี่จะยิงออกไปเป็นเลเซอร์แบบนี้ไล่ระดับกันไปเลยก็คือปืนเลเซอร์อันแรก Berserker Laser ก็จะเหมือนแบบปืนเลเซอร์อนุบาลเนาะHunter Heritage ก็จะเป็นปืนเลเซอร์ปฐมมันก็จะดูใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยอลังการขึ้นมานิดนึง ต่อมา Sunville Scale ก็จะเป็นปืนเลเซอร์ระดับมัธยมอลังการขึ้นมาอีกนิดนึง มียิงยิงแล้วก็แบบมีแตกอ่ะ เป็น AOE ระเบิด เมื่อยิงสร้างค้อนของเทพสายฟ้าโดนแล้วจะสร้าง damage ระเบิด พร้อมทิ้งสนามไฟฟ้าเอาไว้ แล้วก็อันสุดท้ายโคเนบิล่าที่เป็นปืนเลเซอร์ระดับมหาลัยนั่นเอง นี่สร้างฐานะผิดปกติกระตุ้น damage 80% ด้วย ปรับปรุงรูปร่างกระสุนแบบใหม่ ดูดิ แบบอลังการ แล้วก็ยิงแล้วมีระเบิดอีก โอ้ก็บอกเลยว่าถ้าเป็นปืนระดับแบบคริสตัลเนี่ยที่เป็น Double S เนี่ยไม่ว่าจะกระบอกไหนมันก็อลังการอย่างแน่นอน แล้วก็การที่เราได้ใช้ปืนใหม่ๆ มันก็เป็นการอัปเกรดบรรยากาศในการเล่นน่ะจริงๆทุกครั้งที่ได้ปืนใหม่ฉันรู้สึกว่าเกมมันสนุกขึ้นนะเอาจริงก็ขอให้ทุกคนได้ปืนโคเนบิล่าไปใช้กันจากการเปิดกล่องสุ่มมานะ สู้ๆครับทุกคน 7 กิจกรรมยิ่ง active ทองยิ่งมากนี่วิธีการเข้าก็คือตรงแข่งขันต่อสู้ด้านขวามือ แล้วก็จะอยู่ตรงด้านขวาแถวๆนี้นี่ตรงนี้ที่เป็นรูปหุ่นยนต์นะใช่ไหมมันคือหุ่นยนต์ใช่ไหมใช่แหละ ยิ่ง active ทองยิ่งมากก็เข้าไปครับ การสะสมค่า Active ในแต่ละวัน พอครบ 100ปุ๊บ เราจะได้รางวัลทั้งหมดนี้ไปเลย นั่นก็คือเพชรฟ้านะ อัญมณีฟ้า ลูกไฟ ไฟนักสู้ แล้วก็เศษใบขับขี่ Metal Slug ไฟนักสู้เนี่ยสามารถเอาไปแลกลูกไฟตรงนี้ที่ร้านแรกด้านขวามือนั่นเอง ตรงนี้ก็เท่าที่ดูแล้วฉันเห็นทองแค่ตรงเดียวก็คือตรงนี้ พูดได้ไงก็คือยิ่ง Active ทองยิ่งมาก Active ปุ๊บเอาลูกไฟนักสู้มาซื้อทองแล้วทองจะยิ่งมากก็ได้แหละ แต่ว่าจริงๆแล้วยิ่ง Active อัญมณีฟ้ายิ่งมาก เพราะว่ามันได้อัญมณีฟ้านะ แล้วก็เอามาแลกพวกเนี่ยที่ขุดเศษปืนอะไรพวกนี้ ทองนี่ไว้เป็นหลังๆแล้วกัน แนะนำว่าแลกเป็นพวกอีเทอร์สำริดเฟี้ยวกว่าอ่ะประมาณนั้น และนี่ก็คือรีวิว patch อัปเดตของ Metal Slug Awakening ที่เพิ่งอัพในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาสำหรับใครที่สนใจเกมแนวนี้ หรือใครที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นสนใจหรือเปล่า แค่มาดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย มันคือเกมอะไร ฉันบอกเลยว่าลองเล่นแล้วจะติดใจแบบมากๆด้วย ช่วงแรกๆที่ฉันมาลองเล่น Metal Slug ตอนที่เกมเปิดบอกเลยว่าเล่นหนักมาก หนักมากจริงๆ หนักแบบหนักมาก มันสนุกอ่ะ มันสนุกมาก ก็โหมด PVP อาจจะมีหัวร้อนนิดนึง ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แต่มันจะไปพวกแบบโหมดทั้งหลายที่เป็นสู้มอน ฉันรู้สึกว่าเล่นแล้วมันสนุกมากจริงๆสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปทดลองเล่น สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Google App Store Apple Store หรือเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างที่ฉันใส่ไว้ให้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบคลิปเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย